สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะสวนอินทผลัมเคียงหมอกนครนายกค่ะ แต่วันนี้ พามาดูเงาะ จริงๆที่สวนเราไม่ได้มีแต่อินทผลัมนะคะมีเงาะมีอะไรหลายอย่าง แต่เนี้ย ปีนี้เงาะดกมากเลยดูนะแต่ว่าลูกเขาไม่ค่อย ลูกไม่ค่อยใหญ่ค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะแล้งหรืออะไรนะบางคนเขาก็ตีความว่า อาจจะเป็นเพราะแล้งมาก เนี่ย ไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็พอได้ เงาะนี่เราจะปลูกก่อนอินทผลัมนะคะผลัมนี่เราเริ่มปลูกเลยก็ปี58 58 59อันนี้จะปลูกก่อนปีหนึ่ง ค่ะแต่ไม่เยอะค่ะปลูกเงาะไว้ 10 ต้นเอง อันนี้ลูกสวยหน่อย นี่ค่ะตรงไหนที่มีลูกดกๆอ่ะดูใบเขาแห้งเนาะเนี่ย ไม่รู้ของใครเป็นเนาะเนี่ยใบแห้ง เราก็ลองถามผู้รู้ลองศึกษาดูนะเพราะว่าแดด เหมือนแดดมันจัดไป มัน ตอนแรกเราคิดว่ามันเกิดจากเชื้อรา เนี่ย นี่ค่ะ ตัดแล้วเราก็มากองนี้นะมาคัดใหม่นี่คัด นี่เขาคัดอย่างนี้ คัดลูกสวยๆรู้แล้วทำไมมันไม่ค่อยใหญ่ หนึ่งมันหน้าอากาศร้อนด้วยแล้วก็เราไม่ได้แต่งออกนี่ไงเมื่อกี้ไปเจออีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นลูกไม่ดกเนี่ยลูกใหญ่ ลูกไม่ค่อยดกอ่ะแต่ลูกใหญ่มาก ดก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  แล้วดูลูกนะไม่ใหญ่เลย นี่แหละ เราก็เรียนรู้เนาะ คราวนี้เราอยากได้ลูกใหญ่เราก็แต่งออกเอาไว้ช่อละ3ละ4ก็พอแล้วเนี่ยสังเกตดูนะอันไหนที่ช่อเล็กๆลูกมันจะใหญ่แต่อันไหนที่ช่อใหญ่ ช่อใหญ่ๆลูกเล็กดูอย่างช่อนี้นะดูนะดูนะนะ เห็นไหมลูกเล็กกระจิตริด นี่อย่างต้นนี้ไม่ค่อยดกค่ะ ที่บอกว่าเจอลูกใหญ่อ่ะ แล้วก็มันอยู่ ใกล้น้ำด้วยนี่หัวน้ำก็สำคัญนะ เนี่ยหัวหมุนแบบเนี้ยสองหัว เหมือนก็ได้น้ำทั่วถึงมันจริงๆมันสำคัญหลายๆอย่างเลยนะ แต่ปีนี้แหละที่เจอปัญหาส่วนมากทุกปียิ่งปีแรกๆนะตอนที่เขาให้ลูกปีแรกๆนะโอ้ลูกใหญ่ลูกสวย เนี่ยต้นนี้ไม่ดกแต่ลูกใหญ่ดีนุ่น ยังอยู่สูงยังไม่หมดนะคะ ก็เข้า มา สวนนี้จะอยู่หลังบ้านค่ะ สวนนี้จะปลูกก่อนอินทผลัมปีหนึ่ง ปลูก58 58แล้วก็ ผาลำเนี่ยปลูก59เนี่ยจริงๆจริงๆที่เราศึกษามานะคะ ที่ทำให้เงาะลูกเล็กเนี่ยอย่างใบอ่อนๆตามกิ่งเนี่ยเขาก็เอาออกนะ เนี่ยจริงๆ มาดูกระท้อนดีกว่า กระท้อนลูกใหญ่ นี่ มีห่อไม่ถึงนะตรงนั้นน่ะ แล้วตรงไหนที่เราไม่ห่อมันร่วงนะคะ กระท้อนเนี่ยโอ้มืดเนาะ นู่นน่ะ ตรงนั้นตอนนั้นมีรังผึ้งอยู่ไม่กล้าไปห่อ แต่ตอนนี้ผึ้งไปแล้วนะห่อได้ สังเกตดูถ้า อันไหนที่เราห่อนะไม่ร่วง แต่เราไม่ เดี๋ยววันหลังเราจะพามาดู กระท้อนเนาะมาแกะดูกันเนาะว่า ลูกโตขนาดไหนแล้ว เนี่ย ยังไม่ได้แกะดูเนี่ยไม่ร่วงค่ะ ไม่ร่วงเลยที่ห่อไว้นะ แต่ที่ไม่ห่อเนี่ย ร่วงมาหมด ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปช่วยเขาดูเงาะ เดี๋ยววันหลังเราจะพามาแกะดูซิเนี่ยว่า เอาว่าลูกเป็นยังไงสวยไหม ค่ะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สวนด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ